มันเกิดอะไรขึ้นมากับงบของเราในช่วงของ เดือนเมษายนถึงมิถุนายนถือว่าทำนิวไฮสูงสุดถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
กลับเป็นยังไงฮะพอใจมากน้อยแค่ไหนท่ามกลางสถานการณ์โควิดที่มันเกิดขึ้นมาอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้งบของเราพุ่งขนาดนี้ฮะ
ก็อย่างที่เคยได้เรียนให้ทราบตั้งแต่ตอนจบไตรมาส 4 ที่แล้วนะครับว่าเราจะมีการคาดการณ์ว่าเราจะโตได้เพราะอะไรบ้างนะครับหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของสินค้าของเรามันเป็นสินค้าที่อยู่กับความจำเป็นนะครับไม่ว่าจะมีโควิดหรือไม่มีโควิดเนี่ยนะครับมันก็จำเป็นต้องชีวิตกับการอยู่อาศัยก็ต้องมีฉนวนปรับอากาศใช่ไหมครับมันก็ต้องมีเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของการเดินทางโดยเฉพาะถ้าเป็นโควิดอย่างเงี้ยการเดินทางเลยหมู่ๆเยอะๆเขาก็ไม่ค่อยอยากเดินก็จะซื้อรถส่วนตัวกันมากขึ้นนะครับสามในชีวิตกับการดื่มกินและนี่ดื่มน้อยหน่อยแต่ว่ากินมันต้องกินเยอะเพราะฉะนั้นเรามี food packaging ในการที่จะอยู่กับทางด้านของการช่วยสังคมด้านนี้นะครับและขณะเดียวกันจอยเวนเจอร์เรามีอยู่ทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับในใบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของตัว ยอดขายของเราเนี่ยไม่ใช่การเติบโตอยู่ที่ทางด้านของ local อย่างเดียวเราสามารถเติบโตจาก 65 ล้านคนเนี่ยไปร่วม 7,000 ล้านคนทั้งโลกได้ครับ
ครับผมดูจากงบการเงินนะเราจะเห็นภาพได้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์เพิ่มเติมอีกทีหนึ่งเพื่อทำให้คุณผู้ชมเห็นภาพด้วยนะครับ ไม่เป็นไรแชร์เป็นภาพอย่างนี้ก็ได้นะครับก็จะสังเกตเห็นได้นะครับว่ารายได้เนี่ยโตถึง 50% แต่ต้นทุนการขายเนี่ยโตไม่เท่านะฮะโตแค่ 42.1% เพราะฉะนั้นอันนี้หมายความว่า margin จะถ่างขึ้นถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
ใช่เลยครับ
และถ้าเกิดว่าเราลองจำแนกธุรกิจออกมาก็จะเห็นภาพได้ว่ากลุ่ม Aeroflex นะฮะโต 30% Aerocraft โตเยอะมาก 95% นะครับส่วนตัวของ Packaging โตประมาณสัก 14% ผมขอให้เจาะไปแต่ละธุรกิจได้ไหมฮะว่าแต่ละธุรกิจสถานการณ์ณขณะนี้เป็นแบบไหนอย่างไรฮะ
ได้ครับก็อย่างเช่นกรณีของตัวทางด้านเกี่ยวกับยอดขายรวมก่อนนะครับว่าเรามีการเติบโตที่ 50% เลยนะครับก็เป็น new high ตัวหนึ่งของเรานะครับที่เราสามารถทำได้ถึงไตรมาสแรกอย่างนี้เนี่ยเราก็ทำได้ถึง 2,934 ล้านบาทนะครับซึ่งเป็นการเติบโต 50% โดยมาจากทางด้านของ Aeroflex ซึ่ง Aeroflex จริงๆเนี่ยเราเองก็เติบโตจากทางด้านของธุรกิจในอเมริกาซึ่งจะเห็นได้ชัดว่าอเมริกาเนี่ยปีนี้เขาเติบโตต้องร่วม 7% นะครับจากที่เคยเนี่ยติดลบไปเมื่อปี 63 เนี่ยประมาณสักร่วม 3.5% เพราะฉะนั้นการโต 7% โดยการใช้เงินนะครับ budget ในการพัฒนาประเทศของนโยบายโจไบเดนเนี่ยมันสูงมากนะครับเป็น2ล้านล้านเหรียญเนี่ย ทำให้ทางด้านของการเติบโตในอเมริกาเราดีประกอบกับว่าตอนนี้เรามีการขยายโรงงานการผลิตเพิ่มนะครับในเรื่องเกี่ยวกับ capacity นะครับขึ้นมาอีก 50% ขึ้นมาอีกเท่าหนึ่งจาก 4,000 ตันขึ้นมาอีก 4,000 ตันเป็น 8,000 ตันซึ่งเราจะเริ่มผลิตในช่วงของเดือนนี้นะครับเดือนประมาณสักสิงหาคมเป็นต้นไปนะครับตรงนี้ก็เป็นตัวดีที่การเติบโตจากทางด้านของ GDP อเมริกาและเศรษฐกิจของเขา นะครับและขณะเดียวกันเนี่ยเรามียอดขายญี่ปุ่นก็โตนะครับเพราะฉะนั้นการขายญี่ปุ่นเนี่ยเขาสามารถนำไปใช้ฉนวนในการซ่อมสร้างเสริมนะครับของเขาได้ส่วนของอาเซียนมันอาจจะโตน้อยหน่อยเพราะว่าเราโควิดระบาดในรอบ2รอบ3มาเนี่ยทั้งอาเซียนเลยเนี่ยก็อาจจะกระทบบ้างแต่ว่ายอดขายในส่วนของไทยแลนด์ของเราก็ประมาณสัก 30% เนี่ยอาจจะโดนกระทบไปบ้างแต่เราก็ยังไม่ถือว่าโดนกระทบมากนะครับเพราะว่าเราเองก็มีช่องทางการจัดจำหน่ายไปทั่วทั้งประเทศโดยผ่านทาง wholesale กับทางด้านของทางด้าน contractor ลูกค้าโดยตรงเยอะ นะครับก็เลยไม่กระทบมากในส่วนของทางด้านเกี่ยวกับ อาเซียนก็มีบ้างในยุโรปดีมากเราโตที่ยุโรปมากเลยเพราะว่าหลังจากที่ทางด้านของ การประสบปัญหาเรื่องเกี่ยวกับโควิดทางเศรษฐกิจเขาเยอะเนี่ยนะครับ UK ต่างๆหรือว่าทาง EU เขาก็โตขึ้นเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอทางด้านเกี่ยวกับ EU เขาโตมาประมาณ 4.6% นะครับแล้วก็ทางด้านเกี่ยวกับ UK เขาก็โตขึ้นมาถึงประมาณ 7% นะครับเพราะฉะนั้นในยุโรปซึ่งมีการใช้ฉนวนกันความร้อนเนี่ยแล้วเรามีพันธมิตรใหม่ซึ่งแข็งแรงมากนะครับเขาก็สามารถนำตัวฉนวนของเราเนี่ยขายได้เติบโตขึ้นเพราะฉะนั้นในเรื่องของยุคโควิดที่คนอัดอั้นตันใจมากก็อยากจะไปท่องเที่ยวอยากจะไปโน่นเพราะฉะนั้นการปรับปรุงโรงแรมการปรับปรุงเกี่ยวกับคอนโดออฟฟิศหรือบ้านที่อยู่อาศัยก็เริ่มกลับมาคึกคักขึ้นใน ประเทศอเมริกาในประเทศทางด้านของยุโรปนะครับในประเทศของญี่ปุ่นนะครับอาเซียนเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเมื่อวัคซีนครบยารักษามีก็คงจะเติบโตก็ตอบรับกับ Aeroflex ของเราอีกนะครับซึ่งทำให้เห็นว่าเราโตได้ประมาณ year on year 29.1% แถมยังโต Q on Q ไปที่ 16.31% ด้วยซ้ำนะครับนี่คือส่วนของ Aeroflex ส่วน Aeroclass ที่ชัดเจนครับ Aeroclass เนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตการเดินทางมากการเติบโตของเราเนี่ยมันเติบโตได้ถึง 95% มันก็เป็นไปตามที่จริงๆ capacity เรายังเหลือนะครับเพราะเราคาดการณ์ในการเติบโตอยู่ต่อเนื่องก็วางแผนในการลงทุนขยายต่างๆเนี่ยเพื่อรองรับกับการที่การเติบโตของทั่วโลกโดยเฉพาะในส่วนของประเทศไทยของเราเนี่ยจะเห็นว่ามีการเติบโตในส่วนของทางด้านเกี่ยวกับยานยนต์เนี่ยยอดขายในประเทศของยานยนต์เขาก็โตประมาณ 40.5% นะครับยอดการส่งออกของยอดการผลิตก็โตประมาณ 150% นะครับส่งออกโต 114% เพราะฉะนั้นยอดขายในประเทศโต 40% นะครับยอดส่งออกนะครับโต 114% ยอดผลิตก็โต 150% ก็เลยทำให้ทางด้านของ Aeroclass เนี่ยเรามีการขายในเมืองไทยเป็น OEM นะครับเข้าไปทางด้านของผู้ผลิตค่ายรถยานยนต์ทุกค่ายไม่ว่าจะเป็นอเมริกาญี่ปุ่นจีนนะครับหรือว่าทางด้านของยุโรป ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยมีการเติบโตขึ้น ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีในการเติบโตจากทางด้านของ UK ฝั่ง UK ฝั่งของ EU นะครับทางด้านของฝั่งออสเตรเลีย มันก็เติบโตได้เพราะโดยเฉพาะออสเตรเลียนี่มีการเติบโตของพวกค่ายรถยนต์ต่างๆโดยเฉพาะพวก SUV กับทางด้านของพวกที่เป็นลักษณะของ LCV เขานะครับคือ Light Commercial Vehicle เรียกของเขาเนี่ยนะครับเขาโตเยียร์ประมาณ 38.9% Q on Q ก็โต 22.3% นะครับ July อย่างเดียวกรกฎาคมก็โตเยียร์ที่ 40.9% นะครับโดยเฉพาะใน SUV ก็โตประมาณ July อย่างเดียว 14.9% ดังนั้นจึงเห็นได้ชัดว่าเรามี station หรือยอดขายในแต่ละประเทศที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยเยอะมันก็มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วก็จะเห็น new high เรื่อยๆนะครับในส่วนนี้เพราะฉะนั้นในส่วนของ Aeroclass เราเนี่ยมีทั้งด้าน OEM มีทั้ง OBM มีทั้ง ODM แถมยังมี TJM ซึ่ง TJM เนี่ยโอ้โหยอดขายเขาโตมากนะครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยการเติบโตของ TJM เนี่ยเขาเติบโต year on year มาถึง 80.8% เลยนะครับ Q on Q ก็ 5% เพราะฉะนั้นในแง่เชิงของตลาดรถยนต์ที่ 4x4 กับทางด้านของ 2x4 ในออสเตรเลียและแถมยังมีระบบการขายที่เป็นตั้งแพลตฟอร์มขึ้นมาเองอีกในเรื่องเกี่ยวกับออนไลน์โดยตรงมีทั้งออฟไลน์เกือบ70 แห่งนะครับ ทางด้านของออฟไลน์ซึ่งจะขายไปทั่วนะครับในส่วนของ ออสเตรเลียและในแถบของทางเอเชียแปซิฟิกเราเลยจะตั้งทางด้านของ TGM เอเชียแปซิฟิกขึ้นมาเพื่อรองรับการเติบโตในวันนี้ในวันข้างหน้าอีกมากมายมหาศาลไอ้นี่คือส่วนของการเติบโตทางด้านของรถยนต์ในส่วนของ EPP เนี่ยเขาAeroflex กับ Aeroclass TGM เนี่ยเขามียอดขายในประเทศประมาณสัก 20% ยอดขายต่างประเทศประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเป็น EPP บรรจุภัณฑ์เนี่ยนะครับก็จะมีในเรื่องเกี่ยวกับการเติบโตในประเทศเรายอดขายโดยส่วนใหญ่ในประเทศ 95% เพราะฉะนั้นตัว 95% เนี่ยตั้งแต่เดือน 4 5 6 เราเพิ่งเริ่มทางด้านของตัวที่เป็นระลอก3ของเราเนี่ย แต่ ยอดขายของ EPP เราไม่ตกนะครับเพราะว่าเราเคยกล่าวกับเคยได้ออกรายการคุณแสบด้วยนะครับคุณพิมพ์นะครับว่าเรามีการพัฒนาเรื่องกล่องบรรจุภัณฑ์สำหรับอาหารซึ่งมันไปสอดคล้องในเรื่องของ Food Delivery นะครับแล้วก็มี Take Away เนี่ยนะครับมันก็ทำให้ในเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของแม้จะถ้วยลดลงไปถ้วยน้ำนี่ยอมรับว่ามันลดลงไปนะครับการเดินการต่างๆสังสรรค์ต่างๆมันหายไปนะครับการขายต่างๆในตลาดสดตลาดนัดหรือว่าตลาดแห่งๆทุกแห่งที่เราไปเนี่ยเขาหยุด ขายได้มากนะครับแต่เรามีชดเชยด้วยกล่องข้าวซึ่งกล่องข้าวนี่แหละครับเป็นสิ่งที่เราภูมิใจมากเพราะเราสามารถผลิตในเรื่องนี้เป็นการช่วยเหลือทั้งผู้ประกอบการอาหารทั้งช่วยเหลือผู้ที่ต้องการจะสั่งอาหารมาทานนะครับในระหว่างทางด้านของ distancing หรือ stay home เนี่ยครับตรงนี้นะครับคือทำให้ยอดขายของการเติบโตของตัว EPP เนี่ยก็ยังสามารถเติบโตขึ้นมาได้นะครับในระดับประมาณ
ครับ
45% year on year เลยทีเดียว year Q on Q ยังโต
ครับ
5.3% นะครับคุณแจคุณปิ่น ขณะเดียวกันจอยเวนเจอร์ผมเนี่ยโอ้โหมันก็
ครับผมคิด อืม
เติบโตมากอเมริกาอินเดียนะครับเซาท์แอฟริกาเขาก็เติบโตด้วยตัวยอดขายละเดี๋ยวอีกหน่อยยอดกำไรก็ตามมายอดกำไรก็จะตามมานะครับไอ้คือภาพรวมซึ่ง EPG เรามีหลากหลายในธุรกิจนะครับคุณแสนดีครับ
ครับผมว่าตอนนี้คนเข้าใจ EPG ของเราเยอะแล้วแต่สิ่งที่ผมกำลังจะถามต่อจากนี้นั่นก็คือว่าผมอยากเห็นภาพของอนาคตของแต่ละธุรกิจอย่าง Aeroflex เนี่ยจุดสำคัญที่เรากำลังจับตาดูอยู่นั่นก็คือว่ากำลังการผลิตเพิ่มขึ้นถูกไหมฮะแล้วก็รู้สึกว่าจะมีการเพิ่มราคาขายถูกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าฮะ
ใช่เลยครับ
เป็นยังไงฮะเพิ่มราคาขายสักเท่าไหร่ครับ
คืออย่างนี้ครับในส่วนของการเติบโตในปีนี้นะครับที่เราเคยบอกไว้ข้างต้นว่าเราจะเติบโตประมาณ 12-15% นะครับซึ่งเราเห็นได้ชัดว่าไตรมาสหนึ่งเราโตมาแล้วนะครับที่ 50% นะครับโดยเฉพาะในส่วนของการกำไรเนี่ย EP กำไรขั้นต้นเนี่ยเราตั้งไว้ประมาณสัก 29-32% นะครับเพราะฉะนั้นในไตรมาสที่1เนี่ยเราสามารถโตได้ 50.3% นะครับบนกำไรขั้นต้นที่ 32.8% นี้ above the line
โอ้โห
ก็คือ
อืม
เราคาดการไว้นะครับโดย B Aeroflex เนี่ยมีการเติบโตอยู่ที่ 29.2% นะครับตรงนี้ยังสามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าในส่วนของการกำลังการผลิตที่บอกไปข้างต้นนะครับว่าในส่วนของประเทศไทยจริงๆเนี่ยเราไม่ได้ใช้เยอะนะที่โรงงาน5ของเราเนี่ยที่เพิ่งเสร็จเมื่อประมาณสัก ปีที่แล้วแต่เผอิญมันเกิดโควิดไปก่อนในประเทศไทยนะแต่เราก็สามารถ
ค่ะ
ขายในย่านเอเชียอาเซียนที่ยังมีกระทบน้อยหน่อยเรายังขายได้แต่ในส่วนอเมริกาเนี่ยเราก็เพิ่ม 4,000 ทีนี้ยอด capacity ของมันในกลายเป็น 34,000 ตัน ตรงนี้แหละครับที่ทำให้เราสามารถที่จะทำให้เกิด economy of scale utilization rate เดี๋ยวนี้นะครับมันจะสูงขึ้นพอสูงขึ้นแล้วเนี่ยแต่ขณะเดียวกันเนี่ยในส่วนของอเมริกาเองเราเพิ่งปรับนะครับราคาไปเมื่อช่วงประมาณเดือนพฤษภานะครับตอนนี้ในสิงหาเราก็คงจะปรับ นะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับอีกประมาณสักร่วม 6-8% นะครับเพราะว่าที่อเมริกาเองเขาจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายทางด้านของการเดินทางเดี๋ยวนี้คนขับรถโลจิสติกที่โน่นนี่โอ้โหคนมีรายได้เดือนเดือนนึงหลายแสนบาทนะ เราเคย มันทองคิวกัน ที่อเมริกาเนี่ยคนเขาไม่ค่อยทำงานเลยเพราะเขาได้เงินมาเยอะง่ายๆจากทาง government เขาใช่ไหมครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยขาดแคลนนะเพราะการเติบโตของเขาที่อยู่ที่ 7% เนี่ยมันเยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการขาดกำลังคนแต่โชคดีที่ว่าเราเพิ่มกำลังการผลิตโดยลดจำนวนคนจากทางด้านของเครื่องจักร automatic ของ automation ของเรานะครับฉะนั้นในส่วนของ Aeroflex เนี่ยเรายังสามารถเติบโตได้คิดว่าทั้งปีเราน่าจะโตได้ 10-12% นะครับที่เราคาดไว้นะครับในส่วนของ Aeroclass เองเนี่ยเราก็คาดว่าเราจะเติบโตอยู่ที่ประมาณ 20-23% นะครับล็อตแรกเราก็โตไปแล้วนะครับ 95% นะครับบนกำไรที่ผมบอกว่าเราพยายามทำกำไรให้ดีขึ้นเรื่อยๆเขาก็มีกำไรละในส่วนของตัว Aeroclass แล้วก็ CJM ของเขา CJM เนี่ยเป็นการ
ค่ะ
turnaround ครั้งแรกที่มีกำไรนะครับมาเป็นระยะเวลาหลายเดือนแล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าในธุรกิจของ Aeroclass CJM มันยังมีการเติบโตขึ้นมาอีกนะครับโดยเฉพาะอย่างที่ผมได้ให้ข้อมูลเบื้องต้นไปครับว่าปริมาณการใช้รถของโลกเนี่ยมันสูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์หรือไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นค่ายอเมริกายุโรปนะครับจีนญี่ปุ่นเราเป็นหนึ่งในส่วนของการ support supply ให้กับกลุ่มเหล่านี้ทุกค่ายอยู่นะครับบนพื้นฐานของการพัฒนาสินค้าให้เขาด้วยหลายๆตัวนะครับโดยเฉพาะการบันไดข้างรถเห็นไหมครับที่เราทำให้ ค่ายของอเมริกาเนี่ยเขาใช้จนกระทั่งในทั่วโลกอาจจะเปลี่ยนมาใช้เป็นตัวผลิตภัณฑ์ในรูปแบบของ product ที่เราใช้มาโดยเฉพาะ PP Polypropylene Composite พิเศษนะครับตรงนี้ก็เป็นสัดส่วนที่ผมยังคิดว่ายังโตได้อีกบนพื้นฐานที่ผมให้ข้อมูลไปข้างต้นนะครับว่าในแต่ละประเทศทั่วโลกเนี่ยเขามีการเติบโตที่ทางด้านของ IMF กับทางด้านของทาง TDRI ที่เขาให้ข้อมูลไว้นะครับว่าทั้งโลกเนี่ยมันจะเติบโตในปีที่ประมาณ 6% GDP โลกนะครับและในปี 65 โตต่อเนื่องปีไปอีก 4.9% เพราะฉะนั้นการเติบโตของโลกโดยผ่านที่ USA China อินเดีย UK ยูโรนะครับออสเตรเลียนะครับญี่ปุ่น พวกนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เรามีธุรกิจฐานธุรกิจอยู่ทั้งหมดเลย ดังนั้นการเติบโตของ Aeroflex Aeroclass เนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่แล้วในเรื่องเกี่ยวกับการใช้ระบบปรับอากาศแล้วก็การเดินทางส่วน EPP เนี่ยแน่นอนเรามีลักษณะการขายในเมืองไทยมากหน่อย 94-95% ส่งออกเนี่ยเขาก็เจอปัญหาบ้านเรามากหน่อยในเรื่องของตัวอาเซียนแต่ว่าก็มีฐานที่เราแปะไว้หลายประเทศนะครับ ฟิลิปปินส์กลับเข้ามาใหม่อินโดกลับเข้ามาใหม่ออสเตรเลียที่เรามีบางส่วนที่ส่งไปใหม่ที่เติบโตขึ้นนะครับ ก็จะสามารถเติบโตได้ในแง่เชิงของการต่างประเทศที่เราต้องการทำในกลุ่มนะครับให้มียอดขายต่างประเทศในสัดส่วนเนี่ยไม่น้อยกว่า 3-40% นะครับมีแต่ EPP น้องใหม่ที่โอ้แต่ก็ร่วม 20 ปีแล้วนะครับ EPP ที่เราทำนะครับเพราะฉะนั้นในแง่เชิงของ Aeroflex อายุ 43 ปี Aeroclass 20 กว่าปี EPP ก็ร่วมเข้าไปสู่ 20 ปีแล้วนะครับธุรกิจที่เราทำมาตลอดสร้างฐานในการผลิตสร้างฐานในการจัดจำหน่ายไปทั่วโลกเนี่ย โดยการเป็น global player ผู้เล่นระดับโลกเนี่ยนะครับใช้นวัตกรรมในการสร้างฐานกำไร นะครับโดยมีเครือข่ายทั้งพันธมิตรที่เราเคยขายไปทั่วโลกเนี่ยจุดไหนประเทศไหนที่เขามีศักยภาพที่ดีเจอ partner ที่แข็งแรงเราจะไปจับมือกับเขาเพื่อที่จะไปสร้างนะครับในเรื่องโมเดลประเทศไทยที่เราทำเนี่ยไปสู่แต่ละประเทศ ก็จะสามารถเติบโตได้อีกเยอะมากเลยครับคุณศักดิ์คุณดิษครับ
ครับทีนี้ขออนุญาตไปถามเรื่องของต้นทุนนิดนึงนะฮะเพราะช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นภาพของราคาน้ำมันค่อนข้างที่จะผันผวนนะครับก็หล่นไปประมาณสัก64แล้วก็ขึ้นมาประมาณสัก68นี่ผมกำลังพูดถึงเบนซ์นะครับในการบริหารจัดการต้นทุนเราบริหารจัดการแบบไหนอย่างไรครับ
ค่ะ
ครับจากตลอด 40 กว่าปีที่เรามีประสบการณ์นะครับถ้าช่วงขาลงนะครับเราก็คงจะซื้อ spot ซื้อเป็นรับรับรับมันจะลงเรื่อยๆถ้ามันช่วงขาขึ้นเนี่ยเราจะซื้อเป็น big lot นะครับอย่างที่ไปปีที่แล้วเนี่ยเรามี sense เพราะเราอยู่กับธุรกิจเรามี skill แค่มีได้กลิ่นว่ามันจะมีการขึ้นเนี่ยเราก็ซื้อไปจนถึงทุกวันนี้นะครับอย่างที่บอกเคยบอกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วว่ามันจะขึ้นอย่างนี้เราก็ซื้อไปรับยาวมาถึงประมาณสักเดือน 7 เดือน 8นะครับแล้วเราก็ซื้อเฉลี่ยมาเรื่อยๆมันก็ทำให้เราสามารถบริหารต้นทุนได้ดีในช่วงนี้จะแปลกนะครับเพราะว่าราคาน้ำมันที่มันสูงขึ้นมาเนี่ยโดยเฉลี่ยล่าสุดข้อมูลทาง petrochemical เนี่ยนะครับจะเห็นว่าราคาทางด้านของพวกราคาพลาสติกเนี่ย ตั้งแต่ในช่วงของ ไตรมาสที่ 4 ของเราก็คือมกราคมกุมภาพันธ์มีนาเนี่ยนะครับมันขึ้นมาเปรียบเทียบกับปัจจุบันนะครับคือเดือนประมาณกรกฎาคมสิงหาเนี่ยนะครับน้ำมันขึ้นมาร่วม 50% 25% นะครับแต่ราคา material ลดลงประมาณเกือบร่วม 8% นะครับ
อืม
ไปร่วมลบ 7-10% โดยเฉพาะ HDPE เนี่ยมันลบไปถึงประมาณ 7-8% เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นในราคาของตัววัตถุดิบที่เป็นส่วนผสมของพลาสติกต่างๆที่มาจากน้ำมันเนี่ยนะครับมันจะมีในสัดส่วนที่จะเห็นว่าทำไมต่างกันเยอะน้ำมันขึ้นมานะครับแต่ทำไมในเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของราคาวัตถุดิบเม็ดพลาสติกถึงลง เพราะมันเกิด oversupply ครับเดี๋ยวนี้ช่วงหลังเนี่ยจะมีมาเลเซียเนี่ยจะเปิดปิดนะครับในเรื่องของการ
อืม
supply ตัว HDPE ขึ้นมาอีกหลายล้านตันเลยทีเดียวมันก็เลยทำให้ในโลกเนี่ยมันอาจจะโตด้วย demand ที่ยังไม่มาเต็มที่แต่ supply มันเยอะไปก่อนแล้วนะครับมันก็เลยทำให้ oversupply ในเรื่องของตัวน้ำมันเนี่ยเราก็บริหารจัดการโดยเฉพาะเราเองไม่ได้ผูกติดกับในเรื่องของความ sensitive ของราคาน้ำมันมากๆนะครับเพราะธุรกิจเราเป็น innovation จะเห็นว่าแต่ละตัวของเรามี GP ขนาด gross profit เราได้ประมาณ 29-32% แต่เราได้ 32.8 ถึงบางที 33% นะครับตรงนี้ก็เป็นบทพิสูจน์ว่าถ้า GP ต่ำๆเนี่ยอาจจะเคลื่อนไหวมากแต่ GP เราเนี่ยนะครับมันสูงนะครับเพราะเราเป็นนวัตกรรมไม่ว่า Aeroflex เราก็เป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะครับในเรื่อง EPDM
อ่า
เบอร์3ของโลกในเรื่องของตัวฉนวนที่เป็น elastomeric Aeroplast เราเป็นเบอร์หนึ่งของโลก PGM เราก็เป็นเบอร์เก่าแก่ที่สุดของโลกอายุ 50 ปีในเรื่องของตัว 2x4 EPP เราก็ทำเข้ามาร่วม 20 ปีละเพราะฉะนั้นในเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของประสบการณ์เรื่องเกี่ยวกับทางด้านของการทำงานพวกนี้เราจะเห็นได้ชัดว่าเราบริหารจัดการเรื่องตัววัตถุดิบเป็นแหล่งกลุ่มใหญ่ของเราเป็น center เรามีซัพพลายเออร์ทั่วโลกทำให้เรามีในเรื่องเกี่ยวกับการ sourcing หาวัตถุดิบทำให้ต้นทุนของตัววัตถุดิบของเรานะครับเป็นหลักเนี่ยทำให้เห็นว่าเรายังเพิ่มขึ้นตั้งหลายเปอร์เซ็นต์ GP นะครับ ที่ผ่านมา GP เราขึ้นมาอีกเปอร์เซ็นต์กว่าด้วยซ้ำ
อืม
นะครับในเรื่องเกี่ยวกับ GP ที่ไตรมาส 4ที่สูงนะครับแต่ทำไมไตรมาส 1เรายังสามารถบริหารที่สูงขึ้นได้ นะครับไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนผสมที่สำคัญครับ
ครับทีนี้มองภาพรวมนิดนึงฮะ ไตรมาสหนึ่งถือว่าสูงสุดแล้วถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นมาทำสถิติแล้วผมถามอย่างนี้จากนี้ต่อไปผมไม่แน่ใจว่าเป็นจุดเปลี่ยนแล้วหรือเปล่าเพราะว่าจากเท่าที่ฟังแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกำลังการผลิตก็ขึ้นนะครับในส่วนของตลาดเดี๋ยวขยายเพิ่มในส่วนของตัวของราคามีการปรับเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นไตรมาส2 3 4ในงบการเงินของเรานะ มีโอกาสที่จะทำสถิติอย่างต่อเนื่องหรือเปล่าครับดร.ครับ
ครับก็อย่างที่เคยเรียนไว้ข้างต้นนะครับว่าเราเห็นว่าโมเมนตัม ที่มาจากตัว S curve ที่เราสร้าง New S มาต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นหลายปีที่ผ่านมาเราจะมี Product สร้าง New S curve ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็มีการเติบโตที่อย่างที่บอกว่าตลาดโลก ที่ผมพูดเพราะว่าโมเมนตัมของโลกก็มีการปรับในเรื่องการเติบโตขึ้นทั้งโลกสินค้าของเราเป็นสินค้าที่มีความจำเป็นนะครับมันก็เลยจำเป็นในส่วนของการที่เราต้องเพิ่ม capacity เรามีการลงทุนมาตลอดหลายปีนะเพื่อรองรับกับการเติบโตที่ยังสามารถสร้างผลและกำไรได้เพราะฉะนั้นในไตรมาส 2 3 4เนี่ยเราคุณแจกคุณพิมพ์ครับเราทำแฮตทริกมารอบนึงนะครับที่ไตรมาส 3 ไตรมาสซ้อนเราทำเกินกว่ากำไร400ล้านบาท
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราต่อเราพยายามที่จะทำ double hat trick นะครับในไตรมาส 2 3 4นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะเดินด้วย capacity ของเราอย่าลืมนะครับเรื่องอัตรากำลังการผลิตของเราที่ขยายมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยเราสามารถยอดขายที่เราตั้งไว้ที่ประมาณ 11,000 ล้านนะครับโตประมาณที่บอก 12-15% จริงๆแล้ว capacity ของเราเนี่ยเราสามารถเติบโตได้ถึงเกือบ 18,000 ล้านโดยไม่ต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายในการลงทุนมากมายเลยนะครับแต่เราก็สามารถอัพไปถึง 18,000 ล้านบาทได้ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นว่าเรายังมีกำลังเหลืออีกในการจะขยายไปสู่การเติบโตแล้วมันก็สอดคล้องกับโลกเติบโตถ้าประเทศไทยเรานะครับบริหารจัดการโควิดได้ดีขึ้นตามลำดับนะครับถ้าเปิดเมืองได้เปิดประเทศได้มากขึ้นโลกทั้งโลกเปิดประเทศได้มากขึ้นเนี่ยนะครับอยู่กับโควิดได้บริหารจัดการได้โอ้โห ในเรื่องแคปของเราเนี่ยเราสามารถลองมาโตขึ้นมาได้ 4-5-6 พันล้านได้เลยโดยไม่ต้องเพิ่มอะไรมากมายกำไรก็ยังสามารถทำให้เติบโตได้ในเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของตัวค่าใช้จ่ายเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของพวกที่เป็น ลักษณะของค่าเสื่อมสะสมค่าเสื่อมราคาต่างๆของเราเนี่ยมันเป็น non cash นะครับต้องมีหลายร้อยล้านเหมือนกันซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเกิดกำไรได้ดีขึ้นยังมีความมั่นใจครับคุณแจกคุณดิบครับว่าเราจะพยายามทำ double hat trick นะครับให้ได้ซึ่งมันเข้าทางเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาวัตถุดิบที่มีแนวโน้มนะครับที่จะลงมาเรื่อยๆนะครับในขณะเดียวกันในการบริหารจัดการของเราด้วย3ป.ประหยัดประโยชน์ด้วยประสิทธิภาพทำงานกันมาอยู่ใน mindset ของทีมงานของเราทุกคนนะครับและขณะเดียวกันมีค่าเงินที่ไปสอดคล้องและสนับสนุนกับเราด้วยเพราะว่าเรื่องของเงินบาทเดี๋ยวนี้ก็33บาทกว่าแล้วนะครับออสเตรเลียมันก็24บาทนะครับขึ้น มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ค่าเงินก็เป็นตัวอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่จะเป็นตัวเสริมเพราะว่าเรามียอดขายส่งออกเนี่ยเป็นรายรับจากเงินต่างประเทศเข้ามาเนี่ยประมาณ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ของกลุ่ม นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น US ดอลลาร์นะครับไม่ว่าจะเป็นเงินออสเตรเลียไม่ว่ายูโรนะครับหรือว่าเงินเยนเงินหยวนเนี่ยเราก็กระจาย
ครับ
เพราะฉะนั้นโดยส่วนใหญ่เข้าทางเราหมดครับคุณแสบคุณทิมครับ
โอ้โห กล่าวเอาผมเหลือประมาณสัก30วินาทีสั้นๆคุณจิมเชิญครับคำถาม
ค่ะถามแบบนี้ค่ะดรคะเรามีแผนที่จะเข้าไปซื้อกิจการ M&A ร่วมทุนอะไรไหมคะดร
ครับจริงๆแล้วเรามีตั้งงบไว้ประมาณ300ล้านบาทนะครับในช่วงต้นนะครับเพราะว่าเรามีหลายรายทีเดียวที่ติดต่อมาหาเราในการที่จะไปทำธุรกิจร่วมไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขยายในเรื่องของ joint venture นะครับหรือว่า merger เนี่ยครับ acquisition ต่างๆเนี่ยเรามีทีมในการที่จะสอดส่องดูต่อเนื่องแต่เนื่องจากว่าใน3ขาใหญ่ของเราก็คือ BU ไม่ว่า Aeroflex Aerocraft TGM เนี่ยของเขาก็มีคนมาติดต่ออยู่เรื่อยๆครับส่วนของ joint venture ของเราทั่วโลกเนี่ยเขาก็มีการขยายกำลังการผลิตของเขานะครับเพื่อเตรียมตัวอาจจะบางประเทศที่เราเป็น joint venture เตรียมตัวที่จะเข้าไปสู่ในตลาดหลักทรัพย์ของแต่ละประเทศของเขาด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของตัวที่จะเป็นการ M&A ของเราเนี่ยเราเตรียมไว้300กว่าเพราะกำไรสะสมเราเนี่ยมีประมาณ 4,600 กว่าล้านนะครับเราเข้าเมื่อ6ปีก่อน7ปีก่อนเนี่ย เราเข้ามาด้วยเงินกำไรสะสม 1,600 เดี๋ยวนี้เรามีประมาณ 4,600 ล้านแล้วก็จะปันผลมาได้เรื่อยๆที่ผ่านมาซึ่งกระเป๋าเงินขึ้นซึ่งเข้ากระเป๋าไปเมื่อ20 สิงหาคม 29 ตังค์เองครับเพราะฉะนั้นในแง่เกือบทุกปีเรามีการปันผลมาโดยตลอด
ครับผม
5DE นะของเราก็อยู่แค่ 0.38 เองนะครับแต่ว่าที่เรายัง 0.4 นะแต่ว่านี้ 0.38 ก็ไม่ได้หมายความว่าเรามีลักษณะของการไม่ยอมใช้เงินมาเป็นประโยชน์ไม่ใช่นะครับเราใช้เงินในการขยายอย่างกรณีล่าสุดเราก็เพิ่มขยายเรื่องของเอเชียนะครับ TGM เอเชียแปซิฟิกขึ้นมาเพื่อรองรับในการที่จะขยายตลาดสู่ global นะครับ ทางด้านของ business เข้าไปเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวที่เรามีลักษณะของออนไลน์ที่เราทำแพลตฟอร์มขึ้นมาใกล้สมบูรณ์แล้วนะครับที่สามารถรองรับกับการสร้างแฟรนไชส์สร้าง license หรือว่าสร้างในธุรกิจพันธมิตรนะครับหรือว่าเอเย่นต่างๆทั่วโลก เราไม่ได้ขายแค่จำนวน60ล้านคนหรือ20กว่าล้านคนในออสเตรเลียแต่เราขายต้องการขายที่ระดับประชากรที่ 7,000 ล้านคนเพราะฉะนั้นเรื่องเกี่ยวกับทางด้าน M&A เรามีเงินกระแสเงินสดเราเหลือเยอะนะครับเรามีเงินกำไรสะสมก็เยอะเรามีเครือข่าย connection ต่างๆก็มากมันจะพร้อมจะเข้ามาขอให้แค่กึ๊กเราพอใจ เพราะการลงทุนทุกอย่างมันมีความเสี่ยงนะครับ
กลับกลับอ้าวดร กลับกลับเป็นภาพครับเป็นภาพครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะครับดรครับครับครับ
แม่กำลังสนุกเลย ครับผมขอบคุณมากครับคุณศักดิ์คุณทีมครับ
ของเยอะเลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ